哪怕是我别想太多，有你陪着我，就算走火入魔，也绝不退缩。
อ่ะพลิกดูหน่อยซิด้านหลังสวยไหม
ไม่สวย
โอ้
ไม่สวย
ชอบไหม
ชอบแล้วไฟบอกว่าไม่ชอบ
อื้อหื อ เหมาะสำหรับเด็กนะ รุ่นเริ่มต้นแบบนี้
เหมาะสำหรับผู้ใหญ่
ซื้อมาสิบเดือนสิบสี่พันกว่าบาทเองสี่พัน
ต่อยหลายทีด้วยนะครับ จนฟันหักแบบเลือดออกเลยนะแล้วยังเตะเขาด้วยนะ ด่าทออีกหลายครั้งนะครับ จนแกต้องยกมือไหว้ขอโทษ แล้วคนขับรถเมล์ต้องจอดรถกลางทางนะครับเพื่อมาห้ามศึกนะฮะแต่ผู้ชายคนนี้ยังไม่หยุดนะครับ
ไม่ต้องเคารพอะ <laughs> เราไม่ใช่หนังสือเรียนไม่ต้องเคารพ จริงๆหนังสือเรียนก็ไม่เคารพ
ดังมาก
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอ
ใจ แค่อยากให้เธอมีฉันในใจ แต่คงเป็นไปไม่ได้ใจ แค่อยากให้เธอมีฉันในใจ แต่คงเป็นไปไม่ได้
หมายถึงยังไงนะครับ เออไม่เหมือน ดนตรีประกอบล่ะ